สวัสดีค่ะ ขอต้อน นะคะ ว้าว มีบ่อบัวด้วยเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้ย มีดอกบัวสวยงามนะคะ เป็นบ่อนะคะ บ่อดอกบัว โอ้ สีม่วงสวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้พี่เขาก็กำลังนะคะ จะเข้าลานจอดแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ อุ้ย ดูดอกบัวข้างหน้าค่ะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานนู้นไปนะคะ ไปไหว้พระกันนะคะ น้ำท่วม น้ำท่วม วันนี้เราจะพาเพื่อนๆลุยน้ำไหว้พระนะคะ แล้วก็พระที่วัดนี้นะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ เรามาขอพรพระกันนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมตามนาถมาด้วยนะคะ โอเค ไปกันต่อค่ะ
อ๋อครับผมครับ โอ้ ดู